สวัสดีครับ ผมเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการเงิน คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ทำหน้าที่สอนการบริหารการเงินให้กับนักศึกษา เพื่อช่วยเขามั่นใจและมีแนวคิดในการบริหารเงินที่ถูกต้อง และที่ผมสร้างสรรค์รายการนี้ขึ้นมา ก็เพื่อแชร์แนวทางการวางแผนกำไรในการทำธุรกิจ online ซึ่งอาจจะเป็นแนวทางให้ท่านประสบความสำเร็จได้มากกว่าเดิมครับ หลายท่านคงคิดว่า เหตุผลหลักของการทำธุรกิจ online คือ การมีรายได้เสริม และคิดว่าง่ายดี ไม่ต้องไปเช่าพื้นที่ขายของ แค่ขายทาง online ง่ายๆสบายๆ พอมีลูกค้าสั่งซื้อ ทำการโอนเงิน ก็จะเตรียมส่งของได้เลย แต่ปัญหาอันใหญ่หลวงคือ จะทำกำไรได้อย่างไร และมั่นใจได้อย่างไรว่าเป็นกำไรจริง บางร้านดูเหมือนมีเงินสะพัดดี แต่ตัวเลขในบัญชีกลับน้อยลง ขณะที่บางร้านเพิ่งเปิดได้ใหม่ๆ ไม่รู้ว่าจะตั้งราคาสินค้าอย่างไร เพราะไม่เคยคำนวณต้นทุนอย่างละเอียดเลย การวางแผนกำไร เป็นการจัดทำแผนกำไรของธุรกิจในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยพิจารณาจากยอดขายและต้นทุน ว่ามีความสัมพันธ์และกระทบต่อกำไรของธุรกิจอย่างไร เพื่อให้ได้กำไรตามแผน เครื่องมือทางการเงินที่จะช่วยได้นั่นก็คือการวิเคราะห์จุดคุ้มทุน จะทำให้รู้ว่าต้องขายให้ได้เท่าไหร่ถึงจะไม่ขาดทุน ต้นทุนที่เกิดขึ้นในกิจการนั้น สามารถจำแนกได้เป็น2ประเภทคือ 1. ต้นทุนคงที่ เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณการผลิต ไม่ว่าธุรกิจจะมีการผลิตมากน้อยเพียงใดก็ตาม จะต้องเสียค่าใช้จ่ายคงที่เท่าเดิมเสมอ แต่ถ้าหากพิจารณาต้นทุนคงที่ต่อหน่วยแล้ว ก็จะลดลงตามปริมาณการผลิตนั่นเอง 2. ต้นทุนผันแปร หมายถึงค่าใช้จ่ายที่เปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณการผลิต ถ้าปริมาณการผลิตสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายผันแปรจะสูงตามไปด้วย แต่ต้นทุนผันแปรเฉลี่ยต่อหน่วย จะมีค่าเท่ากันทุกๆหน่วยที่ทำการผลิต การทำธุรกิจ online เป็นการขายสินค้าหรือบริการบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะขายสินค้าบนเว็บไซต์ที่ลงทุนเอง หรือขายบนเว็บฟรี เช่น Facebook Line Instagram หรือการนำสินค้าไปโพสต์ไว้กับเว็บที่ให้บริการลงโฆษณาฟรี นับเป็นช่องทางสำคัญในการหารายได้ เพราะธุรกิจ online นับว่าเป็นธุรกิจที่ใช้ทุนน้อย ซึ่งมีต้นทุนดังนี้ ต้นทุนผันแปร ได้แก่ค่าโฆษณาบน Facebook ยอดขายเพิ่มมากขึ้นก็เพราะเราลงงบโฆษณามากขึ้น ค่าคอมมิชชั่นของตัวแทนจำหน่าย ยิ่งขายได้มาก ก็ต้องเสียค่าคอมมิชชั่นมาก ค่าผลิตสินค้า ราคาที่สั่งผลิตเปลี่ยนไปตามยอดขาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะต้อง list รายการออกมาให้หมดเลยนะครับ ส่วนต้นทุนคงที่ ได้แก่ค่าเช่า ค่าจ้างพนักงานประจำ ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือน เช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็ต้อง list ออกมาให้หมดเหมือนกัน ในการหาจุดคุ้มทุนในการคำนวณนั้น เราจะใช้สูตร Q นะครับ คือปริมาณการขาย เท่ากับ FC คือต้นทุนคงที่ แล้วหารด้วย P ราคาขายต่อหน่วย ลบด้วย V ต้นทุนผันแปรต่อหน่วย ประเด็นคำถามมีอยู่ว่า ต้องขายกี่หน่วยถึงจะคุ้มทุน สมมุตินะครับว่าบริษัทตะเพียนทองพยองเดชจำกัด ฟังชื่อดูแล้วอาจจะเหมือนหนังไทยโบราณสักหน่อยนะครับ ขายปลาตะเพียนสดๆ online ที่มีต้นทุนดังนี้ มีต้นทุนคงที่รวมปีละ 200,000 บาท ประกอบไปด้วยค่าจ้างแอดมิน ตอบลูกค้ารายเดือน ค่าทำโปรโมชั่นส่งเสริมการขายรายเดือน ส่วนต้นทุนผันแปรหน่วยละ 50 บาท เป็นต้นทุนปลาตะเพียนที่ไปซื้อจากแพปลา ค่า packaging ค่าโฆษณาบน Facebook ค่าจ้าง graphic designer ส่วนค่าส่งสินค้านั้นเราให้ลูกค้าออกเองครับ ราคาขายสินค้าหน่วยละ 100 บาท อยากทราบว่าบริษัทนี้ต้องผลิตและขายสินค้ากี่หน่วยจึงจะคุ้มทุนนะครับ เราก็จะคำนวณโดยการแทนค่า FC เท่ากับ 200,000 หารด้วย P 100 และลบด้วย V คือ 50 นะครับคำตอบที่ได้ Q จะเท่ากับ 4,000 หน่วยนั่นเอง ดังนั้นเราจะต้องขายปลาตะเพียนให้ได้มากกว่า 4,000 ตัวต่อเดือน กำไรถึงจะเริ่มมานะครับ ในการกำหนดปริมาณขายเพื่อให้ได้กำไรตามที่ต้องการนั้น เราจะนำกำไรที่ต้องการบวกนะครับเข้าไปในต้นทุนคงที่ จากตัวอย่างเดิม ถ้าเราต้องการกำไร 500,000 บาทนะครับ ก็จะได้เป็น Q เท่ากับ FC คือ 200,000 บวกกำไรที่ต้องการ 500,000 บาท แล้วหารด้วย P ลบด้วย V คือ 100 ลบด้วย 50 Q ก็จะเท่ากับ 14,000 หน่วย แสดงว่าเราต้องขายปลาตะเพียนให้ได้ 14,000 ตัวนะครับ เราถึงจะได้กำไร 500,000 บาท ประเด็นที่ 2 เป็นคำถามยอดฮิตนะครับ ต้องขายกี่บาทถึงจะได้กำไรตามที่ต้องการ อันนี้สอนให้รู้จักการตั้งราคา การขายของ online นั้น เราทุกคนต่างรู้ดี ว่าสินค้าที่เรารับมามักจะมีราคาถูกกว่าราคาขายอยู่เสมอ แต่ว่าเราจะตั้งราคาเท่าไหร่ ซึ่งในการตั้งราคาสินค้าที่จะขาย เราจะใช้หลักการง่ายๆ เราจะกำหนดให้รายได้รวมเท่ากับต้นทุนรวมนะครับ รายได้รวมหรือ total revenue เกิดจาก P คูณกับ Q ส่วนต้นทุนรวมหรือ total cost เกิดจากต้นทุนคงที่นะครับ รวมกับต้นทุนผันแปรรวม ต้นทุนคงที่คือ FC ต้นทุนผันแปรรวมเกิดจาก V คูณกับ Q แล้วค่อยบวกด้วยกำไรที่ต้องการ จากตัวอย่างเดิมนะครับ บริษัทตะเพียนทองพยองเดชจำกัด ต้องการกำหนดราคาขายสินค้า จากปริมาณ Q 50,000 หน่วย ต้นทุนคงที่ FC 500,000 บาท ต้นทุนผันแปร V 50 บาทต่อหน่วย บริษัทต้องการกำไรจำนวน 500,000 บาท บริษัทจะต้องตั้งราคาขายนะครับปลาตะเพียนตัวละเท่าไหร่ เราก็จะแทนค่านะครับ จากสูตร PR เท่ากับ TC PR คือ P คูณ Q TC คือ FC บวกด้วย VQ บวกด้วยกำไร แทน Q ด้วย 50,000 แทน FC ด้วย 500,000 นะครับ และแทน V ด้วย 50 กำไรที่ต้องการคือ 500,000 บาทนะครับ ตัวแปร P ที่เราต้องการทราบค่าออกมาจะเท่ากับ 70 บาทนั่นเอง ดังนั้นเราต้องขายปลาตะเพียนตัวละ 70 บาท ถึงจะได้กำไร 500,000 บาท โดยทั่วไปแล้วกิจการทั้งหลาย ก็มักจะมีการจำหน่ายสินค้ามากกว่า 1 ชนิดนะครับ และจากการที่มีการผลิตหรือขายสินค้าหลายชนิดในกิจการเดียวกัน ต้นทุนคงที่ที่เกิดขึ้นในกิจการ จะเป็นต้นทุนคงที่รวมของสินค้าทุกชนิด ที่ไม่สามารถแยกได้ว่าสินค้าชนิดใด มีต้นทุนคงที่เท่าใด นอกจากนี้สินค้าแต่ละชนิดจะมีราคาขายต่อหน่วย และต้นทุนผันแปรต่อหน่วยไม่เท่ากัน การวิเคราะห์จุดคุ้มทุนของกิจการก็ทำได้โดยการหาส่วนผสมการขาย จากตัวอย่างนะครับ บริษัทตะเพียนทองพยองเดชจำกัด ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารจากปลาตะเพียน2ชนิดได้แก่ปลาตะเพียนต้มเค็มและปลาตะเพียนทอดขมิ้น ปลาตะเพียนต้มเค็มนั้นจำหน่ายตัวละ200 บาท มีต้นทุนผันแปรต่อหน่วย110 บาท ส่วนผสมการขาย 60% ส่วนปลาตะเพียนทอดขมิ้นนั้นขายตัวละ300 บาท ต้นทุนผันแปรต่อหน่วย150 บาท มีส่วนผสมการขาย 40% ทั้งสองชนิดมีต้นทุนคงที่รวมอยู่ที่ 114,000 บาท บริษัทต้องขายผลิตภัณฑ์อาหารแต่ละชนิดเท่าไหร่จึงจะคุ้มทุนพอดี และถ้าบริษัทต้องการกำไร 57,000 บาท บริษัทต้องขายผลิตภัณฑ์อาหารแต่ละชนิดเท่าไหร่ ในการหานั้นเราจำเป็นที่จะต้องหากำไรส่วนเกินถัวเฉลี่ยต่อหน่วยก่อน กำไรส่วนเกินถัวเฉลี่ยต่อหน่วยนั้นเกิดจาก P ลบด้วย V หรือราคาต่อหน่วยลบด้วยต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนั่นเอง สำหรับปลาตะเพียนต้มเค็ม ราคาคือ 200 บาท ลบด้วยต้นทุนผันแปรต่อหน่วยคือ 110 บาท แล้วคูณด้วยส่วนผสมการขาย 60% ออกมาจะเท่ากับ 54 บาท ส่วนปลาตะเพียนทอดขมิ้นนั้นราคาตัวละ 300 บาท ลบด้วยต้นทุนผันแปรต่อหน่วย 150 บาท แล้วคูณด้วยส่วนผสมการขาย 40% ออกมาจะเท่ากับ 60 บาท ส่งผลให้กำไรส่วนเกินถัวเฉลี่ยเท่ากับ 114 บาท เราจะหาจุดคุ้มทุนกัน จาก Q เท่ากับ FC แล้วหารด้วย P ลบ V FC จะเท่ากับ 114,000 บาท หารด้วย P ลบ V หรือกำไรส่วนเกินที่คิดเมื่อสักครู่ คือ 114 บาท คำตอบจะได้ Q เท่ากับ 1,000 ตัว คำถามถามว่า ใน 1,000 ตัวนี้ จะเป็นปลาตะเพียนต้มเค็มกี่ตัว เป็นปลาตะเพียนทอดขมิ้นกี่ตัว เราก็นำส่วนผสมการขายมาคูณ ปลาตะเพียนต้มเค็ม ก็จะได้ 1,000 คูณด้วย 60% เท่ากับ 600 ตัว ปลาตะเพียนทอดขมิ้น ก็จะได้เท่ากับ 1,000 คูณด้วย 40% เท่ากับ 400 ตัว โจทย์ต้องการกำไร 57,000 บาท เหมือนเดิมครับ เราจะนำกำไรที่ต้องการบวกเข้าไปกับต้นทุนคงที่ จะได้ว่า Q เท่ากับ 114,000 บาท บวกด้วยกำไรคือ 57,000 บาท แล้วหารด้วยกำไรส่วนเกินคือ 114 คำตอบออกมาจะได้ Q เท่ากับ 1,500 ตัว เป็นปลาตะเพียนต้มเค็มเท่ากับ 1,500 คูณด้วย 60% เท่ากับ 900 ตัว และเป็นปลาตะเพียนทอดขมิ้น เท่ากับ 1,500 คูณด้วย 40% เท่ากับ 600 ตัวนั่นเองสำหรับประโยชน์ของการวิเคราะห์จุดคุ้มทุน ธุรกิจส่วนมากก็คงรู้ว่ายอดขายและค่าใช้จ่ายตัวเองนั้นเท่าไหร่ และคนส่วนมากก็จะเริ่มกังวลเรื่องจุดคุ้มทุน เวลาที่มีปัญหาขาดทุนเท่านั้น ประโยชน์ของจุดคุ้มทุนในเบื้องต้น จะช่วยในการวางแผนปริมาณการผลิตและขาย ซึ่งบอกได้ว่าจะต้องผลิตหรือขายเป็นปริมาณเท่าใดจึงจะมีกำไรทำให้ทราบว่าถ้าขายสินค้ามากกว่าจุดคุ้มทุนแล้ว ธุรกิจจะมีกำไรจากการดำเนินงาน เป็นตัวกำหนดราคาขายให้ได้กำไรจากการดำเนินงานตามที่ธุรกิจต้องการ และช่วยให้การบริหารสินทรัพย์ให้หมุนเวียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกนำมาใช้งานอย่างเต็มกำลัง อย่างไรก็ตาม การวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนั้น ก็มีข้อจำกัดบางประการ คือ ราคาขายต่อหน่วยคงที่ ไม่ว่าจะผลิตและขายสินค้าได้มากหรือน้อย ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต้นทุนผันแปรต่อหน่วยคงที่ ไม่ว่าจะผลิตและขายสินค้าได้มากหรือน้อย และต้นทุนคงที่จะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณการขายตลอดไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้อยากจะฝากคำถามเอาไว้สำหรับผู้ที่ต้องการทบทวนความรู้ความเข้าใจนะครับ บริษัทลองชิมดีจำกัดมีข้อมูลเกี่ยวกับการผลิตและจำหน่ายชาไข่มุกนะครับ ดังนี้ ราคาสินค้าหน่วยละ 55 บาท ต้นทุนคงที่ต่อปี 110,000 บาท ต้นทุนผันแปรต่อหน่วยปรากฏดังภาพ ประกอบไปด้วยหลอดดูดชานม ครีมเทียม น้ำตาลทราย แป้งไข่มุก แก้วพลาสติก ม้วนพลาสติก ชาถุงสำเร็จรูป และน้ำแข็งก้อนใหญ่ ให้ลองคำนวณหาจุดคุ้มทุน ว่าเท่ากับกี่แก้ว มูลค่าขายและจุดคุ้มทุน เท่ากับเท่าไหร่ กำไรส่วนเกินต่อแก้วกี่บาท ถ้าบริษัทต้องการกำไร 6,000 บาท บริษัทต้องขายกี่แก้ว แล้วต่อยอดนิดหนึ่งนะครับ ถ้าบริษัทต้องการกำไรสุทธิ 7,500 บาท โดยมีอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคล 20% บริษัทจะต้องขายสินค้ากี่แก้ว เพียงเท่านี้เจ้าของกิจการทุกท่านก็จะมีเป้าหมายที่ถูกต้อง และยังทำให้ทราบต้นทุนที่แท้จริงของสินค้าที่ขาย หมดปัญหาเรื่องทุนจมไปได้เลย ผมหวังว่ารายการนี้จะให้ความรู้ท่านได้ไม่มากก็น้อย หากใครชอบเรียนชอบศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจ บุคลากรของคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มีความเจนจัดในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งครับ สวัสดีครับ
Picture perfect, you don't need no filter. Gorgeous, make 'em drop dead, you a killer.